ออม500แถมไปอีก500 บาท ไม่เคยเจอโปรแบบนี้ที่ไหนใช่ไหมคะป๋าเบียร์ K2N เขาทำที่เดียวค่ะ
อ่า
ที่เดี๋ยวเงินเขาหมดเนี่ยเขาก็ปิดร้านนะคะทุกคนเอาไม่ใช่นะเขาทำแบบคืนกำไรให้ลูกค้าเอาทองไปใส่
ได้เลยครับมีเท่าไหร่
เปิด 500ค่ะ
เปิด500 บาท
แต่แม่ตั๊กจะได้ละ
1,000 บาท
1,000 บาทเอากระเป๋าเข้ามาให้หน่อยค่ะ
เปล่านี่เหรอ
ใช่ใช่เอาเข้ามาค่ะ
ไปเนี่ยนะ
เปิดกระเป๋าใช่รีบๆเลยมีนัดที่ร้านทองตอนเที่ยงตรงเอาทั้งหมดเลยนี้เป็นเงินที่ไม่ได้เอาไปใช้นะคะแต่จะเอาไปทำอะไร ต้องดูให้จบคลิป โน้ตใส่ไหม ใส่ได้ไหม
โอ้ย มาลุ้น
อุ้ยใส่
อุ้ยอุ้ย
ได้
ปล่อยเดินทางได้ด้วย
เจอกันที่ร้านทองค่ะ นี่อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าจะเอาเงินมาทำอะไรวันนี้ โอ้ยมึงจะยกอะไรอย่างนี้เนี่ยตัวก็อ้วนตัวก็ใหญ่
ต้องแช่ เดี๋ยวมันพัง
ยกอะไรแบบคนไม่มีแรงหรือว่าไม่ได้กินข้าวขาหมู ลูกค้าออมทองของเราเนี่ย 2-3 หมื่นออมตอนนี้ 2-3 หมื่นบ้าน ซึ่งโปรออมทองล่าสุดพี่เปิดไปเป็นไงบ้างเช็คแตกนี่แต่ละวันปิดออมก็แบบโอ้โหอลังการ
หลายพันอ่ะ ปิดแล้วเปิดไหมปิดแล้วเปิดใหม่
ใช
ปิดเปิดใหม่ปิดเปิดใหม่เพราะอะไรครับโปรเขาดีเก็บทองนะคะมีแต่ขึ้นเก็บเงินนะอาจจะเฟ้อแต่เก็บทองอ่ะขึ้นแน่นอน
่ จริง ใช่ ค่ะ ใช่แล้ว
และตอนนี้ลูกค้าให้ความไว้วางใจห้างทอง K2N ของเรามากกว่า 30,000 บ้านที่มาออมกับเราในวันนี้เดี๋ยวเราพามาดูระบบการออมน้องๆตอบอยู่ข้างหลังใช่ไหมเอามา
ใช่จ้ะแม่
ค้าของเราและคนที่ดูคลิปนี้นะคะ วันนี้จะได้โปรออมทองที่พิเศษสุดๆซึ่งขนเงินมาเยอะขนาดนี้แน่นอนว่าต้องมีโปรเด็ดใช่ไหมคะป๋าเบียร์
ใช่แล้วครับโปรเด็ด
โปรเด็ดของเราวันนี้คือออมทองเท่าไหร่แถมเท่านั้น
เฮ้ยเราเติมอีก
เติมอีก2 เท่าอย่างนี้ดีกว่า
200
เอามาหน่อยเอามาหน่อยป๋าเบียร์เอามาหน่อยค่ะ
อ่า นี่เลยครับ
ป๋าเบียร์นี่เขาเป็นแบบผู้ชายไม่ธรรมดานะคะก็เป็นคนที่ให้ลูกค้าแบบยิ่งใหญ่มากก็คือ โปรออมทอง100 200 200 นะคะแถม100
200 บาท
200 300ออมทอง200แถม300ทุกคนค่ะได้ไปเลยนะคะ500 บาท ได้อย่างนี้เลยนะออม200แถม300เท่ากับเท่าไหร่คะ500 บาท
500
เปย์ลูกค้าออมทองให้ถึงที่สุดคือ
เปิด500เป็น 1,000 บาทอย่างนี้
เปิด500ได้ 1,000
พูดง่ายๆนะครับ
โอ้โห
คือจะมีเงินฝากทันที 1,000 บาทแล้วคุณปิดออมเมื่อไหร่ก็ได้
สมมติว่าป๋าเบียร์คะ
ครับผม
แม่ตั๊กอยากออมทองค่ะ
ได้เลยครับมีเท่าไหร่
เปิด 500ค่ะ
เปิด500 บาท
แต่แม่ตั๊กจะได้ละ
1,000 บาท
1,000 บาทต้องไปออมแล้วค่ะคือพลาดไม่ได้คือไปที่เพจ K2N ออมทองเอาเพจมาลูกจ๋า
เพจนี้เลยค่
นี่
ไปเลยนะคะไปเลยค่ะเพจจริงจะติดตาม
ะ
180,000 ซับตอนนี้ ไปทักแชทไปทำอะไรลูกจ๋าไปทักแชทไปจิ้มข้อความ
ได้ค่ะ
ไปจิ้มข้อความชี้ข้อความลูกจ๋า
จิ้มข้อความด่วนเลย
ไปจิ้มข้อความและทักไปว่าออมทองค่ะ
เปิดออม
ออมทองค่ะจ๋ามีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลูกหลานเล็กเด็กแดงที่มีบัตรประชาชนทั้งหมดในบ้านอยู่กัน10 คน
ค่ะ
เปิดออมทองได้กี่รหัส
ก็เปิดได้10 รหัสค่ะแม่จ๋า
อย่างนี้เราก็ไปเอาคนในบ้านมาออมด้วย
ได้
แล้วเราก็จะมาออม500แถม500
ได้
10 คน
ก็แถมหมดเลยแม่
เราได้ละ 10,000
ตามนั้นเลยว้าวมากโปรนี้
เฮ้ย เอามา 10,000ป้า
ครับผม
สงสัยตังค์ที่เงินที่เราเอามาเนี่ยน่าจะไม่พอจ๋า
จ้ะแม่ยังไง
เพราะคลิปนี้น่าจะถล่มทลายแฟนมีพ่อมีแม่ไปเอามาออมโปรนี้ค่ะไปที่เพจ
ค่ะแม่
K2N ออมทอง
K2N ออมทองผู้ติดตามอยู่ที่ 1.8 แสนเพจนี้เพจเดียวเท่านั้นนะคะแล้วก็โอนให้ถูกบัญชีด้วย
อยากจะได้ออมเร็วที่สุดนะตอนนี้คือคุณเห็นเลขบัญชีไหมครับเลขบัญชี